โอเคครับก็สวัสดีเลยครับสบายดีกันไหมครับวันนี้เราก็จะตอบวันที่ ยี่สิบ กันเลยนะครับ <laughs> ที่หยุดตอนนั้นก็ไม่ใช่อะไรเลยเอ๊ะมันวันที่เท่าไหร่แล้วนะอะไรประมาณนี้ครับอ้าวอะไรวะ โอเคก่อนอื่นแล้วก็มาดูฟาร์มของเราต่อกันก็ sugar cane ยังไม่ขึ้นนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ อ่า แตงโม ได้ยังเนี่ยแตงโม เอ่อผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ามันได้ยังนะครับว่า คงไม่ตายหรอกมั้งเนาะอืม อืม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 ทีนี้นะครับเราก็วันนี้เราจะมาทำ หาพื้นที่ทำฟาร์มนะครับเป็นฟาร์ม อ่าฟาร์มฟาร์มมันมีอะไรบ้างแกะ วัวแล้วก็หมูนั่นเองนะครับก็ เราจะได้มีอาหารกินกันเยี่ยมนะครับก่อนอื่นก็ คือ โอเคเราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นี้อ่าโอเค pickaxe ไม่ต้องเราก็จะ ไปล่อนะครับใช้ใช้เมล็ดพันธุ์ล่อได้นะครับเมล็ดก็จะมีเออฟาร์มไก่มีไก่นะครับมีไก่ไก่ก็ใช้ seed นะ seed สามารถจะไปขุดตรงนั้นแต่ว่าเราจะเอาจากนี้ไปอ่าแล้วก็แครอทนี้ล่อวัวหรือว่าหมูมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับโอเคก็ เดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นฟาร์มฟาร์มชั่วคราวนะครับเราจะเลี้ยงเลี้ยงมันไว้เพื่อขยายพันธุ์ก่อนเนาะ อ่าเอาไก่มาไว้ไก่มาไว้ อืม ทีนี้เราจะต้องเลือกทำเลว่าเราจะเอาตรงไหนนะครับ ผมกะว่า อ๋อเสียงดังไปหรือเปล่าผมกะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่ลงตัวเขาเรียกอะไร มีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้น เท่าไก่ตรงนี้วัวอยู่ตรงนี้เราต้องต้องต้องหาหาหายได้เฮ้ยมีคนมาบุกเว้ย เฮ้ย มีโจรมา เอาวัวบัง เอาโดนเราเฉยเลย เอาไอ้นี่ เฮ้ย ป่าบอสป่าบอส เอ้ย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 อ๋อโอเค ป่าบอสป่าบอสโอ้ย กี่ตัววะเนี่ย เราสามารถทำให้มันยิงกันได้ครับ แต่เสียเวลาว่ะ นั่นแหละ โอเค เรียบร้อยอันนี้ขีดอะไรไปเนี่ยแรปบิก เออมันโหลดอะไรอยู่อ่ะ มี skeleton อยู่ตรงนั้นด้วยครับ อึ๊บ เอ่อ โอ้โห อะไรวะนั่น ทำไมโจรมันบุกเยอะขนาดนั้นน่ะ iron golem iron golem iron golem ออกมาเจอตัวดิ เออ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 อืม เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเออ เฮ้ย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  ไหนไปไหนละ อ่าโดน iron golem ซอยแล้วเลย มาจากไหนวะว่ายังเนี่ย หมดแล้วเหรอ ก็คือมาจากทางนี้ใช่ไหม ไหนอะ อยู่ไหนอะ ตกตกลงหมดยัง หมดแล้วนะ ทำงานต่อนะ เหมือนตรงนี้เป็นโรงปั๊มโรงปั๊ม iron กันเลยนะ <laughs> เซฟเรา มันอยู่ไหนเฮ้ยมันจะมาอีกแล้ว ไม่แน่ใจอะ โอเคงั้นเรา มาล่อ เอ่อเอาไก่ก่อนก็ได้วะ อ๋อมันต้องใช้ข้าวเออ อ๋อ โดนโจรบดงงไปหมดเลย เอาล่อมันมาแถวไหนดี เอาเอาริมๆแล้วกันนะครับ มา วัวมา อ่าพันวัวมาวัวก่อนวัวก่อน วัววัว อ่า ฟาร์มวัวชั่วคราวสองบล็อก สองบล็อก อ่า อืม อ้าว อ่าแล้วได้ฟาร์มวัวของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เอ้ยไม่ใช่เราต้อง มาแล้ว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  มามา ลงไปดิวะ เร็ว ลงไป เออ ลงไปลงไปเออลงไปลงไป อืมเอาขึ้นมา มาเออลงไปลงไปอีก ลงไป ลงลง ลง ลงลงไปอีกครับลงไปอีกตัว ลงไปอีกตัวเออ อืมไม่ใช่เลย นั่นแหละ เออ ลงลง ลงเสร็จเรียบร้อยพอ นั่นแหละ อืมออกลูกจ้า แล้วก็นั่นแหละฮะเราก็จะมาทำ พอละ เอาแกะบ้าง ฟาร์มแกะฟาร์มแกะ ทำฟาร์มแกะครับ อืมอ่าฟาร์มแกะฟาร์มแกะ อ่าอ่าอ่า ฟาร์มแกะชั่วคราวฟาร์มแกะชั่วคราว และนี่จะเป็นฟาร์มแกะที่ อ่าเดี๋ยวได้เข้าไปอยู่แน่ อืมฟาร์มแกะไงล่ะจ๊ะ อ๋อฟาร์มแกะครับฟาร์มแกะ แพะ แกะแกะแกะ นี่คือแกะ โอเค มีตัวเดียวเหรอวะ มา อ่าโดดลงเลย โดดลงไปเรียบร้อย หาแกะตัวแกะตัวไปไหนอะ แกะหนึ่งตัวต้องอยู่บนนี้ วัวมานี่มาวัวมานี่มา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  เฮ้ย อืม มาแล้วแล้วมาแล้วแล้ว โอ้ ไอ แอะ <laughs> ปิดซะ พอแล้ว แกะสไปเดอร์มาเว้ย โอเควันนี้รู้สึกว่าจะวุ่นวายแล้วนะครับโอเคไงเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน วันนี้ก็เป็นฟาร์ม เมอร์ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงเจอกันพรุ่งนี้ใหม่นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ